อ๋อ กราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ กราบสวัสดีกันตอนสายๆด้วยครับผม อยู่กระผมเอ็กดัมซิ่งครับวันนี้เราก็เปลี่ยนวิวดูบ้างพี่น้องเอ้ย เรามาอยู่มุมบนครับเรามาดูความกว้างของสระสี่ไร่ครับ นี่ครับแล้วก็ตอนนี้เราก็อยู่มุมบนนะพี่น้อง ส่วนเจ้าคุณปู่ก็เดินไปทำงานแล้วครับผม นี่พื้นที่สระสี่ไร่ครับ วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายของหัวหน้าจร๊ยพรุ่งนี้เขาจะส่งงานแล้ว เหลือจะดึง slope ฝั่งนี้แล้วครับทุกคน นะอยู่ข้างบนนี้วิวสวยมากครับทุกคน แหม รอบๆก็เป็นไปด้วยสวนยางครับ มีภูเขาด้วยครับนี่ครับเราก็อยู่บนด้านบนนะครับผม ปันว่า ปันว่าบินโดรนดูเลยพี่น้องเอ้ย ส่วนหัวหน้าจร๊ยก็นี่นะครับก็ดึง slope ฝั่งนี้อ่าดึงเป็นแนวไว้ครับ แล้วก็จะเดินรีดอีกหนึ่งรอบครับ แหมเลยบอกว่างานออกได้ไวมากส่วนเจ้าคุณปู่ก็จะเริ่มไปตักดินใส่รถแล้วครับนุ่นเดินลงไปแล้วครับ ชายบ้านนาครับเป็นผู้ขับ ก็หลังจากเมื่อวานนี้ฝนตกถนนลื่นครับก็เลยไม่ค่อยได้วิ่งเท่าไหร่ครับ ส่วนเจ้าคุณปู่ก็ตักดินใส่รถหกล้อไปส่วนหัวหน้าจร๊ยก็เดินดึง slope ครับ ดึง slope แล้วก็รีด เมื่อวานนี้ดึงยับแบบว่าหยาบหยาบไปครับผมวันนี้ก็เดินรีด แต่มันจะยากอยู่ประมาณช่วงนี้นะครับที่น้ำออกนะพี่น้องนะ เพราะมันพังครับ เริ่มปฏิบัติการเดี๋ยวทุกคนก็หาว่าผมอยู่ตรง <laughs> ขึ้นมาด้านบนพี่น้องอยากได้วิวสวยๆก็ต้องขึ้นมาครับผมความพยายามครับ นี่ได้วิวสวยแน่นอนครับทุกคน นี่จัดไปครับก็ เอฟ ซี คนไหนเข้ามาแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจ กระผมเอ็กดัมซิ่งด้วยนะครับผม หัวหน้าจร๊ยก็เริ่มแล้วครับจะเดินรีดครับ นี่ นี่ครับหัวหน้าจร๊ยก็จะเดินรีดนะครับผมเมื่อวานนี้ดึง slope ไว้แบบ หยาบๆไปแล้ว วันนี้ก็จะเดินรีดครับนี่ก็กำลังปฏิบัติการครับดึง slope ต่อครับหัวหน้าจร๊ย เนื่องจากเอ้ย เนื่องจากก็รับประทานอาหารยามเช้าเสร็จครับหรือว่ากินข้าวนะพี่น้องนะ มือผมสั่น อยู่มุมบนครับ จัดมุมบนดูให้ดูหน่อย เนี่ยหัวหน้าจร๊ยก็กำลังปฏิบัติการดึง slope ครับ แม่เลยบอกว่าวิวนี้แบบว่าสวยมากครับทุกคน จัดมุมสูงๆให้ เอฟ ซี ได้ดูเลยครับ หัวหน้าจร๊ยก็เหลือดึง slope ประมาณอีเหลืออ่าอีกสองฝั่งครับฝั่งครึ่งฝั่งครึ่ง วันนี้ก็น่าจะดึงน่าจะเสร็จ เพราะวันนี้ก็อ่า เป็นวันที่สิบเก้าของปฏิบัติการโรงงานสระสี่ไร่ครับ ก็เลยบอกว่าขยันเลยหัวหน้าจร๊ยงานนี้ครับโรงงานแต่เช้าครับ โรงงานเสร็จก็ ส่วนเจ๊พึ่งก็ทำกับข้าวรอทีมงานครับ ช่วงเวลากินข้าวหัวหน้าจร๊ยก็พามาลงมากินข้าวแป๊บหนึ่งแล้วก็ไปลุยงานต่อครับ นี่ดูสไตล์ของหัวหน้าจร๊ยการดึง slope พี่น้อง นี่แหละมีรถแมคโครสองคันก็จะดี จะดีครับส่วนเจ้าคุณปู่ก็ รับหน้าที่บทบาทตักดินใส่รถหกล้อครับผม ส่วนเจ้าคุณปู่เหลือดินแค่บริเวณแค่ตรงนั้นครับ เหลือแค่ตรงที่เจ้าคุณปู่ยืนนั่นแหละพี่น้อง แหมวันนี้ก็สองเครือข่ายครับ ช่วยกัน แล้วก็ดูหัวหน้าจร๊ยครับดึง slope รีดครับ โอ้ไม่ได้เอาขากล้องขึ้นมาพี่น้องเอ้ย มันจะสั่นๆหน่อยเด้อ นี่ครับนี่แหละหัวหน้าจร๊ย หลังจากเมื่อวานนี้ฝนก็ตกหนักครับ ก็เลยดูสภาพในบ่อก็ ลื่น มีน้ำแล้ว แหมนี่ก็จะได้ว่าสระลูกเล็กๆครับ อ่า ก้นสระสองไร่ครับตอนนี้ ปาไปสี่ไร่แล้วพี่น้อง สระลูกนี้ก้นสระก็เจ็ดสิบปากแปดสิบนะครับผมพักเดียวเลยดึง slope ชั้นเดียวครับ วันนี้ได้ข่าวว่ารถน้ำจะมาทำทางหรือเปล่าเอ้ารถน้ำไม่ได้มาได้พี่หนึ่งมาแล้วนู่นน่ะ นี่ครับหัวหน้าจร๊ยก็กำลังจะดึง slope ทำแนว ดึงให้ตรงแล้วก็รีดกลับมาครับ รีดเสร็จก็โกยดินที่หัวหน้าจร๊ยเหวี่ยงไว้เมื่อวานนี้นะครับ โกยลง แล้วก็จะเดินดึง slope อีกหนึ่งรอบครับ นี่แหละความสระถ้าเลนกว้างก็จะประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ จำนวนสระสี่ไร่ครับ นี่จะประมาณนี้แหละ ความกว้างครับ นู่นเราก็เห็นริบหรี่ริบหรี่หัวหน้าจร๊ยอยู่นู่นแหละพี่น้อง อยู่บนนี้บรรยากาศนี่เย็นดีครับลมพัดวุยๆเลย ส่วนเจ้าคุณปู่นู่นนะครับลงปฏิบัติการแล้วครับ เป็นยังไงครับมุมนี้ครับ วิวสวยไหม โอเคครับคลิปนี้ก็ ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับผมเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ